สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ มาพบกับ Random Clip นะคะคุณเป็นใครในหัวใจเขา คุณเป็นใครในหัวใจเขานะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคุณเป็นใครในหัวใจเขา The Star เขาคิดว่าคุณคือ Amazing หรือเปล่า ความมหัศจรรย์ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ คือเป็น The Star ในใจเขา เป็นคนที่เขาอยากเริ่มต้น ติดต่อ แต่ว่าดูแล้วแบบ คนคนนี้ดูมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่น่าไว้ใจนะ นี่ไง Wheel of Fortune เขามองว่าคุณเป็นคือโชคชะตา คือโชคชะตา คือ The Star ในใจเขา มีการเสพติดลุ่มหลงคุณมาก คนคนนี้อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะ อาจจะเป็นแบบผู้เฒ่าหรือเปล่า สว นะ Eight of Pentacles เห็นไหม สี่ถ้วย เป็นคนเก่าหรือเปล่า สี่ถ้วยสี่เหรียญ คิดว่าน่าจะเป็นพลังงานเก่าๆหรือเปล่า มีสิทธิ์นะคะ สี่ถ้วย แต่ก็ไม่เด่นมาก เก้าเหรียญ คือความสุขของเขา แต่มันยังไม่ใช่ความรักนะคะ เป็น Devil เป็นพลังงานที่แบบเสพติดแค่รูปลักษณ์ภายนอกของคุณเท่านั้นเองนะคะ เป็นคนที่เขาปรารถนา เป็นคนที่เขาแบบมี passion มากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พลังงาน ประมาณนี้นะคะสำหรับ Random นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการกดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้นะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ